สบายดีพี่น้องเบิดสุขสุคนเบิดสมองสุบอน มาพบกับสาวปิ่นคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้สาวปิ่นสิพาพี่น้องไปหาหน่อไม้มาแกงเนาะพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่าสิหน่อไม้สิยังมีบ่เพราะว่ามันมันเริ่มแห้งแล้วพี่น้อง น้ำห้วยกระบกไปเลย มื้อนี้อากาศดีๆลมแห้งๆพี่น้องเอ้ยลมเย็นวอยๆ ไปกับน้องการพี่น้อง เจนี่นำพี่น้องไปสามคนมื้อนี้หาหน่อไม้ ไปกันเลยพี่น้อง การถือกระตากับเสียม
สบายดีป่ะลุงนี่ไปหาหน่อไม้กับป้าปิ่น
กับแม่นี่บะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเลาะน้ำนี่แหละ เลาะน้ำหวย มันนี่ก็ลมแห้งมันนี่ ไปดุนไปชมน้องกันพี่น้อง ว่าเฮาสิได้หน่อไม้ไปแกงอยู่บ่มัน หน่อไม้มันก็เริ่มอึดแล้วเนาะ เฮาก็มาฮอดก้อนหน่อไม้เลยเนาะพี่น้อง น้องกันดาอยู่ในเลย เอาไปเพิ่งน้ำเพิ่นก็เพิ่นเอาเพิ่นเห็นหน่อไม้ไล่ว่าซั่น ใส่กันดา ปาดพี่น้องหน่อไม้ไล่ยามนี่ก็ยังมีหน่ออยู่ได้อพี่น้อง เอาซับเลยกันดา ปาดพี่น้องเอ้ย มันสุ่มเนาะ มันสุ่มมันก็เลยมีหน่อ หน่อบักใหญ่ได้อพี่น้อง เออ สองหน่อใกล้ๆกันเลย ซับเลยกันดา ว้าย บาทเดียวเลยติอันนี้
เดียวเสียมขาวเนาะ
เสียมขาวอุ้ย ทางในก็มีบอกกันดา มีปะเดี๋ยวให้สิขาวไปเบิ่งน้ำเพิ่นทางในพี่น้อง นี่พี่น้องหน่อไม้ไหลเฮา หน่อบักใหญ่สองหน่อ เบิ่งทางในน้ำเพิ่น โอ้โอ้โอ้ก้อนนี่คือคู่สุ่มหน่อไม้ลายดีก่อนนี่ อ้าวนี่ได้พี่น้องหน่อบักใหญ่ อันนี้อันนี้ไม่ได้จังซับทั้งพี่เอาเอาตัวนั้นก่อน มันติดเนาะ อืมกันดานี่มานแท้ เขาก็แลกกับมานอีหลีพี่น้อง นี่แหละพี่น้องหน่อว่าไง เอาซับเลยกันดา ข้างในนะก็แม่นได้ไหมเนาะแม่นปะวะ เออแม่นได้กันดาข้างในก็แม่นพี่น้อง อ่า นี่พี่น้อง ป้าว่าแม่นนะเด้นะ ข้างในบ่แม่นซะเนาะพี่น้อง พี่น้องอยู่ในให้กันดาฮักเอา ก้าวเลยกันดา มันไม่ไล่อ่อนอะไร งามเนาะ นะพี่น้องแม่งามงาม อยากมืดนะจังหน่อยพี่น้องเพราะว่ามันอยู่ใน อยากหก ข้างในผมมีอยู่กัน
มันก็มีอยู่หมัก
พอก่อนนี้มีแต่แนงหน่อยพี่น้องแต่ว่ามันกระปอกได้มันก็แกงแสบ
แซ่บ
แกงน่ะพอดีแบบมันบ่ต้องทุบ
ตาคือหอแต่บอนเดียว
หอยหม้อ
อยู่ไหน
แม่ยืมในผ้านะ
มีแต่แหนงหน่อยพอดีแกงเนาะ
พอดีแกงแซ่บ น้ำไม้ย่ำนี่ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง เจนี่เห็นแหนงหน่อไม้งามบ่ท่านพี่น้อง อ่างามอีหลีได้ สองสามแหนงก่อนนี่ หน่อไม้ย่ำแรงก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ
แบบนี้บ่ใหญ่สุดแล้วบ่
<laughs> มันก็งามเลยอ่อน ได้แกงแซ่บๆ
พออีกแล้ว
พออีกแล้วแหนงงามอีกแล้ว
อ๋อ
อันนี้น้ำไม้ไผ่ป่าเด้อพี่น้องมันสิหลุมเหลือม มันสิบ่มีน้ำคือบ่มีคนคือน้ำไม้ไหลเนาะ น้ำไม้ไหลมันมีคนแต่มันก็แกงแซ่บกว่ากันพี่น้องเลย
ไม่ไหวคน
รสชาติมันสิหอมน้ำไม้ไหลเนาะ การดาวเห็นแหนงหน่อไม้ ใช่กันดา โอ้ยงามเนาะ อืม หักเลยกันดา ก็ละแหนงสองแหนงตื่มกันพี่น้อง เบิดละ ตกซ้ำได้แหนงเทิงเลยกันดา มันสูงหมดตัวนี้ <laughs> โอ้โอ้โอ้ หมุนก้อนเอาไม้ ใหญ่เติบ ไหลบ่ โอ้ยกันสูงแห้งเลยค่ะ พี่น้องเนี่ยนะอยู่สิได้กับปีนไปเอากันดานะ <laughs> แยงน่ะบ่ใหญ่ปานใด
หมดแล้ว
พอดีแกงบ่ละ ไป
สิเอาอยู่เทิงเลย
ไป เหี่ยวก็อยู่สูงแท้นะ โอ้พี่น้องเอ้ยอยู่สูงอีหลี
วิธีเอาบ่
อยู่สูงกะเอานะพี่น้องเพราะว่า
มันอึด
มันอึด แน่ตกแล้วบ่
ตกแล้วบ่เบอร์ เอ็นบอกกัน
บ่
ยังบ่ทันลงซ้ำ
ยังบ่ทันลงสับมัน อ้าว
กันดาจะเอาแหนมต่อ มันทันลงนะฮะอยู่เทิงบ่ได้นะ
มันบ่มีเกาะ
มาแล้วป้าดโถ
ได้เซยอยู่สูงก็ได้
ได้เสยอันบักใหญ่ นี่พี่น้อง
ใจวะ
ตื่มกันเนาะ ยังมีอีกบ่เฮ้ย
มีอีกอันหนึ่ง
อ่าบ่ใหญ่ปานใดเนาะนะเนาะ
ว่าไง
แน่ตกแล้ว
ฮะอยู่ไสตกลง
ตกอยู่หลุมพู นี่ตื่มกัน
ตื่นกัน
ก้อนนี้ได้สามแหนงก้อนนี้ กันดาพอน้ำไม่ไหลอีกแล้วว่าสัน ป้าอยู่อยู่หลุมแท้กันดาสามโน สามแหนง ลงไปเอาอยู่หลุมไปกันดา
เทิงก็ได้
เทิงได้บ่ อย่าไล่ตะลุลงไปนะ งามเนาะ ก็นั่นก็มีนะพี่น้อง ปาดงามเด้ ได้มาแล้วอันหนึ่ง โอ้โห <laughs> วิธีเอาหน่อไม้ <laughs> นั่น งามแท้ๆ สามแหนงก่อนนี่ แต่แหนงงามๆพี่น้อง เด็กก่อนนี่เด็กนี่ ก่อนนี่ก็แหนงหนึ่งแต่บ่ใหญ่ปานใด นี่ นี่บ่ตะกอนนะกัน
บ่มี
บ่มีเนาะ
ใช่ว่าข้างหลังอยู่
นี่ ทางการเห็นเหี่ยวหน่อไม้เอาซั่น หากมาเบิ่งดูไสว่าใหญ่แท้ๆ ทางการเพิ่นว่าเห็นอันบักใหญ่เพิ่นว่า นี่หน่อใหญ่เติบ หล่อไปต่อพี่น้อง หาตามหวยตามป่านะพี่น้อง พี่น้องน้องการกำลังปีนกอหน่อไม้ จับดีๆเด้อการเด้อ ปีนกอหน่อไม้เอาหน่อไม้นะพี่น้องอยู่เทิง ปูลงมาเลยพี่น้อง เหี่ยวบักง่าย เบิ้ลระบอกกันดา จับดีเด้อ
เอาตัวตัวใหญ่ๆมันลงมาเด้อ
ใช้เหี่ยวหนึ่งนะ จูดลงมาอ้าว ถือชะหัวแม่นี่นะ นี่นะ นี่เอาใหม่ อ่าพี่น้องหน่อไม้หน่อนี่บักใหญ่ ว้าว อุ้ย
หน่อไม้ยามแรงเนาะ
อืมได้สนิทกับบักใหญ่ นี่ ใหญ่เต๋อพี่น้องเอ้ย อ่อนๆเนาะ
อืม
หามีดูกันดาเธอมีอีก มันนี่ก็สิกลับแล้วพี่น้องหน่อไม้กะคือสิพ่อแกงเลยแหละเนาะ เบิ่งหน่อไม้ฮะพี่น้องฮะสิกลับเลย ยกขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งดูกันได้ให้ปลาลุงดู เวลาฉันได้หน่อไม้ฮะใหญ่อันหนึ่งเนาะ แล้วก็มีแหนงหน่อไม้ลายพี่น้อง
อะไรมันอะไร
พอดีแกงอ่อนๆเลยพี่น้องเลย อืม แกงแซ่บๆเลย อู้ เป็นหน่อเลย อู้กันดา <laughs> มาน ไปแล้วพี่น้องพอกันคลิปใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สปินด้วยพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ สบายดี
สบายดี